อ๋ออันนี้แมงจ้าแมงแจเก็บมา อันนี้อันนี้ โอ้นี่เป็นๆอยู่แล้ว อ๋อเป็นจะอี้เนาะ เดี๋ยวมาได้หลาย หลายหลายก็เอา เอาหลายวันอ่ะ
เอาอะไรก็
เอามือครับเออ
เอาก็เดียว
เอาอันนี้แมงนี่มามาคำมา
โอ้พุ่งสุดในใจในสุดนั้นน่ะ
อ๋อครับผมอ่าจักจั่นสดๆนะแบบเคยเห็นแห้งๆตัวนี้สดๆอ๋อ เฮ็ดจะหือเอาดิเอาเอาเฮ็ดจะหือเอา
เอาที่ที่ผูกป้าก็ เกี่ยวก็แบบ
เก็บเอาไว้ อันนี้หลายก้อก้อเดียวเฮ็ดนะก้อเดียวหา ขายขายจ้อยนี่ก็หือกิโลก็หือมาขายนี่
หนึ่งปูให้ปูเฮงอ่ะ
หนึ่งปุงก็เห็งอย่ามาถูกวะเอาซื้ออย่ามาแปลง
เอาที่ผมพูดแป้งเลย
ถุงมันก็ได้ว่าเห็นแล้วนะ อ๋อหนึ่งหนึ่งปุงไหนปุงไหนใหญ่ก็ไหนอันนี้อันนี้อันนี้ได้กี่ปุง
อันนี้แหละปุ๊บ หนึ่งปุ๊บนะเอาหนึ่งปุ๊บ
อันนี้ได้หนึ่งปุงหกเหง
ปูเฮง
กันกันได้หกเหงอ่ะ
เออสี่เฮงอ่ะ
สี่เหงสี่เสียงนี่อ่ะ
เออ
สี่เสียงนี่สี่เหงโอ้อย่ามาถูก
เออ
ครับผมทั้งหมดนี่อ่าสี่เหง อ่าสี่เหงสี่สามสี่สองร้อยกว่าบาท อันเขาเฮ็ดขายมันก็ได้ในพอเหงแล้วนะ
จ้า
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนั้นก็ใจอ่ะอันนั้นก็ใจอ่ะใจอ่ะอันนั้นก็ใจอ่ะไม่จ้า อ๋อครับผม ครับผมตรงนี้นะฮะ อ่าอย่างที่เห็น ก็อาชีพเก็บจักจั่นนะขาย อ่าเก็บจักจั่นขายทั้งหมดนี่อ่ามามาจังกิโลกะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูวิธีการเขาขายนะฮะอยากเอ่อ อ่าตรงนี้เขา น่าจะเป็นที่รับซื้อ ครับผมจักจั่นสดๆครับผม เขาก็เก็บมาขายตรงนี้นะเป็นเป็นกลุ่มชาวว้านะให้สังเกตได้ดีนะ เขาจะแต่งชุดทหารว้านะผมแล้วก็แต่งชุดเขียวนะแล้วก็เขา อ่าตรงนี้เป็นป่าเยอะ ครั้งแรกนะผมที่สามารถถ่ายทำได้ เป็นเป็นอยู่ลองเจ้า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 อยู่ อ๋อ อันนี้ตัวใหญ่รู้นะเนาะ อ่าฮะบิน อ่าเขารับซื้อกันเป็นปี๊บครับผม ครั้งแรกนะฮะที่มาถ่ายทำตรงนี้นะหาหาชมได้ยากจริงๆนะผม ตรงนี้บางเงียนนะผม เขาขายกันเป็นปี๊บ ปี๊บหนึ่งก็ประมาณหกเหง หกเหงหกเหงนี่ อ่าตรงนี้ร้อยกว่าบาท ร้อยกว่าบาท
มือเปีย
<laughs>
没多了。
ก็ขายสินเซงานนี่มาสินเซงานขายสินเซงาน อ่า จักจัน ครับผมครั้งแรกที่มาทำตรงนี้หาชมได้ยากนะผม อ่ายังดิ้นกระเจียวกระเจียวอยู่
โอ้ตุ๊ตุ๊ที่มาเจ๊ลงเลย
เดี๋ยวดูเข้าใจเงินเงินเท่าไหร่ไม่รู้นะ
ลองนี้เขาติดกัน อันที่จะทำขาย เรามันติดกัน
ได้กี่เหงนี่ หกเหงอะเจ็ดเจ็ดอาซีเซกี่เหงเนี่ยหกเหงอะหกเหงหลายก้อนก็เดี๋ยววะ ถึงสี่ก้อนเนี่ย
ไม่ได้ก็เดี๋ยวลูกเขา
อ๋ออันนั้นอันนั้นก็ใจอะ อันนั้นรุ่มขายนี่อะ
ขายว่ะ
ผมขาย อ๋อ แล้วผมจักจันสดๆนะทั้งหมดนี่ก็หกเหงชาติ หกเหงชาติเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปคำนวณกันก็ประมาณร้อยกว่าบาทนะฮะ ร้อยกว่าบาท กับ ปี๊บครึ่งเขาขายเขาช่างขายกันเป็นปี๊บครับ อ่าตรงนี้นะฮะเป็นกลุ่ม อ่าอย่างที่เห็นนะเป็นกลุ่มบ้านนะผม
เพราะว่าเขาขายแพงเขาเงิน
อ่าตอนนี้เขาบรรทุกรถเอามาขาย เก็บกันสดๆ ครับผมตอนนี้ตลาดมะแงนนะฮะตลาดมะแงน อ่าแดนดินชนกลุ่มน้อยของชาวบ้านนะผมวันนี้มาตะลุยถึงตรงนี้นะฮะ อ่าเดี๋ยวบรรยากาศรอบๆ ขอบคุณครับผม ครับผมดูอีกครั้งนะฮะเขาขายกันอีก อ่าเขาก็มาขายกันอีกสองฟงฮะ ปี๊บละหกร้อยอ่าหกพันจาดนะผมหนึ่งปี๊บ ถูกมากๆนะผมถูกถูกถูกถือว่าถูกจริงๆอ่าเคยซื้อที่กัดตลาดเชียงตุงนี่ถุงหนึ่งนิดนิดนิดหน่อยนี่ประมาณถุงละอ่า พันจาดนะฮะ อันนี้ปี๊บหนึ่งก็ประมาณห้าห้าห้าเหงจาดก็ห้าสาม อ่าประมาณ ร้อยกว่าบาท อ๋อ อ่าเดี๋ยวเขารับเงินจ่ายเงิน โอเคครับผม อ๋อนี่ก็มีแล้วนะ แล้วจะไปขายที่ไหนแท่งอ่ะไปที่ไหน อ๋อ ครับผม ก็ อ่าดูเขาเขาซื้อเขาขายกัน ขายจักจั่นสดๆ ขอบคุณครับผม